ทำไมวุ่นวายอย่างนี้เนี่ยทำไมต้องปล่อยผมด้วยเนี่ย วันนี้ได้ boxset มาหนึ่งบล็อกนะคะนี่เห็นไหมห่อไปกินเด็กได้นะคะกินตรงนี้นะคะผมแกะมาเลย boxset ของแซนด์วิช boxset ตัวแล้วนะคะ ยาม เราก็แบ่งมาสองชั้นตรงนี้ชั้นที่ยิ่งอยู่นะคะ ฝาไว้ให้คุณลงนะคะเดี๋ยวไม่สะอาด มันสุดยอดเลยนะคะเป็นมือแบบระดับแบบเลิศอ่ะ กาแฟหน่อยกว่าจะกินได้เย็นหมดแล้วนะคะ มีชาด้วยนะคะชาตบตูดนะคะเพราะว่าจะได้แบบว่าขจัดไขมันนะคะแบบชาตบตูด มันจะแบบว่าเขาบอกว่ากินชาแล้วมันแบบล้างไขมันในลำไส้นะ รสชาติดีมากเลยนะคะยอด อะไรจะอร่อยเช่นนี้ เหมือนอาหารชั้นฟ้าเลยนะคะ ไหนก็ ยังไม่ มันเลิศอ่ะ ทำไมเก่งจังเลยอ่ะ อร่อย ไก่ลงไปแล้วเสียดายมาก บ้านมันก็ต้องห่อให้มันแน่นๆไก่มันไม่หล่น